แม้ต้องใช้ความพยายามในการแก้ไขปัญหาเยาวชนนานกว่า 4 ปีค่ะ แต่มาวันนี้สภาเยาวชนบ้านกันตวง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ด้วยความร่วมมือของผู้ปกครองและเยาวชนในหมู่บ้าน เริ่มเป็นรูปธรรมมากขึ้นค่ะ มีเครื่องมือที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาเยาวชน นั่นคือการใช้เวลาว่างในการเรียนรู้เรื่องราวของเยาวชนต้นแบบ ผ่านแปลงเกษตรในหมู่บ้าน ติดตามเรื่องนี้กับนักข่าวพลเมือง มูลนิธิสื่อสร้างสุขค่ะ
กรุงมาเห็นโนเธอก็ตกใจ นึกว่าเผาซาไก่ตัวดำๆ
เสียงเพลงเพื่อชีวิตที่มีเนื้อหาบอกเล่าความเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ พร้อมจังหวะกีตาร์โปร่งคลอเบาๆ นี่คือเสียงเพลงจากสมพงษ์สุขภูล เด็กหนุ่มอายุ 28 ปี จากบ้านกันตวง ตำบลกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ หมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา หลังจากออกจากบ้านเมื่อช่วงอายุ 18 เพื่อเข้าไปทำงานที่เมืองหลวงเป็นเวลากว่า 8 ปี และค้นพบว่าที่นั่นไม่ใช่คำตอบให้กับชีวิต เขาจึงตั้งใจที่จะกลับบ้านเพื่อมาสร้างฐานชีวิตใหม่ในแปลงเกษตรของตัวเอง
ความสุขนะ ผมได้อยู่กับครอบครัวตรงนี้เพราะผมไปทำงานมา ปลดทหารมาแล้วไปทำงานมา4 ปี 5 ปี มันก็ไม่มีความสุขครับมันอยู่นอกหมู่บ้าน ตอนนี้เรามาอยู่ในบ้านแล้วเรามาทำเกษตรเพราะว่าเกิดมาผมก็เห็นทุ่งนาแล้ว ที่แม่สอนผมก็เลย ตั้งใจละเพราะแม่จะทำคนเดียวเพราะผมเพิ่งกลับมาช่วย
นี่คือหนึ่งในแปลงเกษตรต้นแบบของชุมชนบ้านกันตวง ที่วันนี้กลายเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนคนอื่นๆในหมู่บ้าน เพราะบ้านกันตวงแห่งนี้เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเยาวชน โดยเฉพาะปัญหาทะเลาะวิวาทที่ทำให้ผู้ใหญ่ในชุมชนต้องหนักใจ ปี 2555 นับเป็นจุดเริ่มต้นของความพยายามในการแก้ปัญหา โครงการเยาวชนคนดีบ้านกันตวง คือโครงการที่เป็นกุญแจสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพของชุมชน ที่ไม่เฉพาะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเยาวชนเท่านั้น หากแต่หมายถึงความพยายามในการสร้างความร่วมมือระหว่างเด็กและผู้ใหญ่
มาประชุมตอนแรกเยาวชนเขาไม่ให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ทีนี้เลยมาประชุมกับสภาชุมชนว่า เราจะเอายังไงนะเมื่อน้องๆเยาวชนเขาไม่ให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่เราจะทำอย่างไรก็เรียกพ่อแม่ของเยาวชนมาคุยกัน ก็เลยมีความคิดเห็นว่าเราต้องตั้งสภาเยาวชนขึ้นมา มันจะได้ดึงกันได้
วิธีการที่สำคัญคือการตั้งสภาเยาวชน เพื่อเป็นสภาในการทำกิจกรรมร่วมกับผู้ใหญ่ โดยนำประเด็นเรื่องการดื่มเหล้าเป็นประเด็นหลักในการวิเคราะห์เพื่อหาทางออก ทำให้เด็กและผู้ใหญ่ในหมู่บ้านกันตวง เกิดกิจกรรมต่างๆร่วมกันหลายอย่าง เช่นกิจกรรมการเล่นดนตรี กิจกรรมการเพ้นแก้ว และการปลูกผักเพื่อเป็นทางเลือกในการเลี้ยงชีพ เหมือนอย่างสวนผักของสมพงษ์ก็คืออีกหนึ่งรูปธรรมงานที่ชุมชนให้ความสำคัญ
เห็นแล้วก็ คนที่คนอื่นเขากลัวนะ แต่เด็กเนี่ยเราคนอื่นไม่ค่อยกล้า โรงเรียนไม่อยากกล้าพูด ผู้นำชุมชนไม่อยากไปวุ่นวายด้วยกับเขาด้วย บ้านอื่นก็ไม่อยากไปวุ่นวายกับเด็กคนนี้ แต่ว่าเด็กคนนี้เดินมาหาเรา เดินมาหาเรา
ทุกวันนี้แม้ปัญหาในหมู่บ้านกันตวง จะยังไม่ถูกแก้ไข 100% แต่ความแตกต่างเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนนั้น แทบวัดกันไม่ได้เลย นี่เป็นเพราะพลังแห่งการสร้างสรรค์ ที่เกิดจากสำนึกภายใน ที่ทุกคนอยากเห็น นักข่าวพลเมือง มูลนิธิสื่อสร้างสุข รายงาน
คุณผู้ชมก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวกับนักข่าวพลเมืองได้ ผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณค่ะ